ทำไมถึงต้องใช้ไม้ E1 นั่นก็เพราะว่าไม้ E1 หรือชื่อเต็มว่า European Standard Class 1 เป็นไม้มาตรฐานที่กลุ่มสหภาพยุโรปและญี่ปุ่นกำหนดให้ใช้ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ เนื่องจากไม้ชนิดนี้ปลดปล่อยสาร Formaldehyde เพียง 0.008% นั่นจึงทำให้ไม่มีอันตรายต่อระบบหายใจ ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ต่อผิวหนังกับผู้ที่เป็นภูมิแพ้ หรือกับเด็กน้อยภายในบ้าน นั่นจึงทำให้ไม้ชนิดนี้เหมาะสมในการนำมาผลิตเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิด โดยทางด้านของ FIT-IN HOME นั้น เรามีไม้ E1 มาตรฐานยุโรปคอยให้บริการกับคุณลูกค้า โดยสามารถนำมาเคลือบผิวเมลามีน หรือลามิเนตได้ตามความต้องการ โดยเราจะปิดผิวสำเร็จมาจากโรงงานทั้งสองด้าน ทำให้คุณลูกค้าจะได้รับไม้ที่ปลอดภัย แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนาน และยังไม่เป็นอันตรายต่อคนที่คุณรักอีกด้วย